ครับวันนี้นะครับระหว่างเดินทาง ไปจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็แวะนะครับทาน นะครับข้าวปุ้นนะครับ ข้าวปุ้นนะครับร้านสองพี่น้องนะครับ อำเภอ
เก้าบาทเก้าบาทเก้าบาท
บัวขาวนะครับ จังหวัด
ได้ได้
กาฬสินธุ์นะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เอาอันนี้เนาะ สีม่วงกำลังแทกมากันเร็วๆกำลังเร็ว กำลังนวดแป้งอยู่บอกว่าจะไหน ๆฮะ นวดแป้งอยู่ เพราะอันนี้ออกเป็นเศษ บอกอ่ะ จ้ะ นี่นี่ ได้เออเอาสอง
ครับมาดูนะครับ ร้านข้าวปุ้นนะครับ จะมี เส้นนะครับ น้ำยาป่ากับน้ำยาอะไรครับ น้ำยากะทิน้ำยาป่า ดูเส้นขนมจีนนะครับ สีม่วงนะครับ นะครับ ที่นี่พิเศษสุดนะครับ ขนมจีนนะครับ เส้นสีม่วง นะครับ
อัญชันอัญชัน
เคล็ดลับนะครับต้องมาถามนะครับ เจ้าของร้านนะครับ เทคนิคการทำให้เป็นสีม่วง
ใช้ดอกอัญชันนะคะ
ดอกอัญชันนะครับ สมุนไพรนะครับขนมจีน
สีม่วงสมุนไพรอัญชันค่ะห้าสิบบาทเนาะ
ดอกอัญชัน สมุนไพรนะครับ มีสีขาวและ
ขอบคุณค่ะ สีขาวแล้วก็สีม่วง
สีขาวและสีม่วง
สีม่วงอัญชันค่ะ
นะครับ ดอกอัญชันนะครับนี่คือ นะครับ ของดีนะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ร้านขนม ขนมจีนนะครับข้าวปุ้นนะครับ ร้านสองพี่น้องนะครับ
นะคะสีม่วงเราจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับติดถนนนะครับ เส้น
บัวขาวมุกดาหารค่ะ
บัวขาวมุกดาหารนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ มีโอกาสผ่านมาทางนี้นะครับ ขอเชิญนะครับ แวะ นะครับ ชิมมันนะครับ ข้าวปุ้นนะครับ หรือว่าขนมจีนนะครับ น้ำดูน้ำ น้ำยานะครับ มีอยู่สองสูตรนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับมี
อันนี้อันนี้น้ำยา น้ำยาป่าค่ะ
น้ำยาป่านะครับ
น้ำยาป่า
นะครับ ดูนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ เข้มข้น
มาดูน้ำยากะทิ
อันนี้ อีกสูตรหนึ่งนะครับ มีน้ำยากะทินะครับ
น้ำยากะทิค่ะ
ครับ อิ่มอร่อยนะครับ ที่นี่นะครับ มี ที่นี่ที่เดียวนะครับ สุดยอดของเอ่อขนมจีนข้าวปุ้นอร่อยของกาฬสินธุ์นะครับ ขึ้นชื่อนะครับ นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับอยากเป็นของฝากนะครับ เชิญแวะชิมแวะ ชมนะครับ ร้านสองพี่น้องได้นะครับที่ นะครับ โรงข้าวปุ้นนะครับสองพี่น้องนะครับ ติดถนนนะครับ ติด นะครับ ร้านนะครับ ติดถนนเส้นมุกดาหารนะครับ บัวขาวนะครับ ชื่อหมู่บ้านอะไรครับตรงนี้
บ้านดอนอุมลัวค่ะ
บ้านดอนอุมลัวนะครับตำบล
บัวขาวค่ะ
ตำบล บัวขาวอำเภอกุชินารายณ์
อำเภอกุฉินารายณ์
จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ สุดยอดจริง ๆ นะครับ